สองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองเห็นแต่โคลนตม ส่วนอีกคนที่มีสายตาแหลมคม มองเห็นแต่ดวงดาวแพรวพราว Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านใดต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ ผม Nakarin มีดหมอนะครับได้ เข้ามาพบปะนะครับนะได้เข้ามาพูดคุยได้เข้ามา สนทนากับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับนะ และที่สำคัญนะครับทุกครั้งนะครับที่มาก็ต้องอยากจะกล่าวนะครับนะ ยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับนะที่เข้ามาติดตามเยี่ยมชมนะเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ เอาละนะครับวันนี้ก็จะใช้เวลานะครับนะสักประมาณ10 กว่านาทีนะครับนะที่จะเข้ามานะนำเสนอเกี่ยวกับ มีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับนะจะเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะ เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะส่วนที่วางไว้ก็จะไม่ได้เปิดนะครับไม่ได้เปิดแต่ที่จะ มาเปิดให้ท่านได้รับชมก็จะเป็นมีดเล่มนี้นะ เอาละครับก็พอเราพูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมนะครับเราก็มาดูกันสักนิดหนึ่งนะครับนะมาดูกันสักหน่อยนะ เป็นมีด เล่มนี้ของท่านนะครับเป็นมีดเล่มนี้ของท่านนะ มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นี่นะครับเป็น เรียกว่ามองมุมไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะ เป็นมีดที่ เก่าเก็บนะครับนะเป็นมีดผู้หลักผู้ใหญ่ใช้กันเดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ท่านได้ เห็นนะที่สำคัญนั้นนะครับเป็นมีดที่ลายแปลกเราไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นะครับนะ เป็นน่องสิงกับหัวนะ นี่นะครับเอาละนะครับเดี๋ยวพอเราดูในส่วนของ ภายนอกเราก็ไปดูในกันส่วนของภายในนะ ฝักนะครับจะเป็น แหมเขาเรียกว่า เงินผสมกับแปะตังนะครับนะก็เรียกว่ามีความแข็งแรงนะ มีความแข็งแรงมากๆนะครับนะ ก็นี่ครับเป็นมนต์เสน่ห์เป็น นะส่วนกันก็จะเราไม่ค่อยได้เจอไม่เจอกันสักเท่าไหร่นะ ในมีดหนึ่งเล่มจะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่3ส่วนใหญ่ๆนะครับนะหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักนะครับตามที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะ สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะครับนะและ3นั้นก็จะเป็นในส่วนของใบนะ พอพูดถึงใบเราก็ มาดูกันนะครับนะเข้ามาดูกันนะ นะครับนี่ครับเป็น เรียกว่าเป็นพญานาคนะครับนะแต่เป็นน่องสิงนะ นี่นะครับนะเป็นนี่นะ เรียกว่าเป็นสิงกับหัวนะครับนะ ใบมีดแบบนี้เราก็จะไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นะ นี่นะครับเป็นมีดที่เก่าเก็บมากๆนะครับเล่มนี้นะ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับต้องบอกอย่างนั้นเลยนะ วัดหนองโพของเรานะครับนี่ครับที่สำคัญนั้น ตรงสันมีดนะครับจะตอกคำว่า พระครูนิวาสธรรมขันธ์นะหรือว่าหลวงพ่อเดิมของเรานี่แหละนะครับนะสันมีดจะหนามากนะครับสันมีดจะหนามากนี่นะ เอามาให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ดูนี่นะครับจะซูมนะครับนะความเป็นธรรมชาติความเป็นจริงนะ ข้างก็จะมีรอยนะครับหลุดล่อนออกมาพอสมควรตามกาลเวลาว่ากันง่ายนะครับนะ นี่นะครับนะเป็นน่องสิงที่ พบเจอกันได้ยากนะครับนะ ก็วันนี้เลย อยากให้ท่านผู้ชมนะครับแฟนคลับทุกท่านได้เข้ามารับชมว่ากันง่ายนะ พยายามจะวางนิ่งๆนะครับนะให้ท่านได้ชมให้ท่านได้ศึกษาให้ท่านได้ดูนะ นี่นะครับเป็นน่องสิงกับหัวนะครับนะหรือเรียกว่าหัวพญานาคนะ นะครับในนี้ก็นะ ที่สำคัญนะครับใบมีดเล่มนี้ถ้าเราเห็นตัวจริงเนี่ยเราก็จะเป็นสีขาวนะครับนะ แต่ที่ท่านเห็นเป็นคราบไคลต่างๆผมซูมนะครับนะ พยายามโฟกัสให้ท่านเห็น สิ่งที่ฝังอยู่นะครับนะธรรมชาติที่ฝังอยู่ในผิวเหล็กว่ากันง่ายนะ แต่ถ้าเห็นมีดนะครับดูมีดเนี่ยก็ถ้าดูด้วยตาเปล่าก็จะเป็น สีขาวมองผิวเผินคิดว่าเป็นสแตนเลสนะครับนะจริงๆแล้วไม่ใช่นะ ก็นะที่เอามาให้ดูก็จะนะครับนะต้องการให้ซูมให้ท่านได้เห็นนี่นะสันมีดจะมี เขาเรียกว่าเป็น สันปะหมอนะครับนะ เรียกว่ามีความงดงามมากเลยทีเดียวแหละนะ ที่สำคัญนั้นมีดทั้งเล่มเลยนะครับจะถือว่ายังสมบูรณ์นะ ยังสมบูรณ์นะครับนะครบถ้วนอยู่นะ นี่นะครับนะเต็มไปด้วยคราบไคลนะครับที่ฝังลึกนะ นี่พยายามจะซูมให้ท่านได้เห็นนะครับนะ ซูมให้ท่านได้เห็นนี่นะพยายามโฟกัสเต็มที่แหละนะครับนะ ก็ไม่อยากที่จะ เขาเรียกว่า ไม่มีอะไรที่จะปิดบังกันบ้างง่ายๆนะครับนะมีตรงไหน ก็อยากจะ ให้ท่านได้เห็นรายละเอียดต่างๆนะทุกซอกทุกมุมนะครับนะทุกซอกทุกมุมนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ในส่วนของฝักก็ตามนะครับนะ นี่นะครับในส่วนของฝักนะก็นี่ก็เมื่อสักครู่นี้ก็ ท่านดูภายนอกก็เห็นว่าเก่านะครับนะแต่ข้างในนั้น เรียกว่าเก่ายิ่งกว่านะครับนี่นะก็พยายามจะ ให้ท่านได้ดูทั้งภายนอกภายในนะครับนะซูมให้เห็นนะครับนะลึกๆเลยนะครับนะก็เรียกว่าเต็มที่แหละนะ เอาละนะครับพอเราดูในส่วนของฝักมาแล้วก็นี่นะครับนะ ลองมาไล่ดูผิวนะครับศึกษาดูผิวมีดเล่มนี้นะ นะครับนะผมจะชโลมด้วยน้ำมันมะกอกนะครับนะน้ำมันมะกอกนะเป็นน้ำมันที่สกัดมาจากพืชนะครับนะหรือจะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับก็ดีนะเป็นน้ำมันที่ คนในยุคโบราณโบราณนะครับท่านใช้กันมานะเพราะนั้นถ้าจะให้ดีจริงๆน้ำมันอะไรก็ได้นะครับนะที่เราจะ นำมาใช้นะครับแต่ให้ดีที่สุดนะก็จะเป็นน้ำมันที่สกัดมาจากพืชนะ นี่นะครับนะ น้ำมันที่สามารถชโลมนะครับเพื่อรักษาผิวของเหล็กนะ ไม่ให้สนิมเข้ามาทำลายนะครับนะ ก็เหล็กกับสนิมเนี่ยก็เป็นของคู่กันอยู่แล้วล่ะนะครับนะต่อให้เรา รักษาดีแค่ไหนอย่างไรนะครับนะก็ยังมี สนิมเขาเรียกว่ามวลสารนะครับนะตอน หล่อหลอมว่ากันง่ายนะครับนะ ก็ยังมีฝังอยู่นะ นี่นะครับก็นะเอามาให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมนะครับนะ ก็ลองมาพิจารณาดูนะครับนะผมเองก็ ไม่อยากจะบอกว่ามีดแต่เล่มนั้นก็คือดีอย่างนั้นเก่าอย่างนู้นนะ เดี๋ยวจะหาว่าพูดเองเออเองนะครับนะ อยากให้ท่านผู้ชมเป็นผู้เข้ามาชมแล้วก็ตัดสินใจเองดีกว่านะ ถ้าชอบแล้วค่อยมาคุยกันนะครับหากไม่ชอบก็ไม่จำเป็นนะครับต้องเสียเวลานะ ถ้าคิดว่านะครับอยากจะมีมีดเทพศาสตราดีๆเอาไว้ในครอบครองสักเล่มหนึ่งนะครับนะเมื่อท่านชอบเล่มไหน หรือมีคำถามรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 ได้ นะเบอร์ 0863291496 นะครับนะในทุกคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนั่นแหละนะครับที่ได้ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบฟังดูผิวเผินเหมือนว่าจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะ คนส่วนใหญ่นะครับนะเวลาถามเข้ามาก็ต้องการเพียงคำตอบเดียวจริงๆนะ ก็มีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นนะครับนะประมาณนั้นนะ หากไปตอบคำอื่นนะครับน่าจะไปเป็นปัญหาจะไปเป็นประเด็นว่ากันง่ายนะครับนะก็เป็นอันว่า อาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับนะ หากท่านมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับนะก็ ผมว่าโทรเข้ามาพูดคุยกันโทรเข้ามาปรึกษากันนะครับนะหรือแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับนะก็จะน่าจะดีผมว่านะ เอาละครับทีนี้เรามาดูในส่วนของกันนะครับกันนี่ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับนะก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารต่างๆเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีหรือจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดก็ดีนะ หรือผงนะครับต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ทำเอาไว้นะครับก็จะได้ถูกบรรจุลงไปในแกนกลางของ กันนี้แหละนะครับนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับนะแต่ ข้างนะครับก็คือผิวบนนะครับนะข้างผิวบนนี่ก็จะหลุดล่อนออกมานะครับนะก็ตามกาลเวลาว่ากันง่ายๆนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับนะมวลสารสำคัญที่อยู่ตรงแกนกลางนะครับนะที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็ยังอยู่นะ ยังอยู่นะครับแต่ที่เหลือข้างบนเป็น ข้างนะครับที่หลุดออกมาเฉยๆนะ ก็อันนี้เขาเรียกว่าธรรมชาตินะครับนะ เราก็จะ รักษาความเดิมๆนะครับรักษาความธรรมชาติเอาไว้นะครับนะมีทุกเล่มนะครับที่ผมได้มาจะไม่มาเสริมเติมแต่งนะ ก็คือได้มาแบบไหนก็อยู่แบบนั้นว่าง่ายๆครับที่สำคัญมีดทุกเล่มนะครับที่ได้มาอยู่กับผมนั้นก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ส่วนใหญ่นะครับนะมีความสมบูรณ์ นะไม่โยกไม่คอนนะครับนะ มีดเล่มไหนที่มีความแตกเสียหายนะครับหรือว่าสนิมเยอะเกินไปนะครับนะ เหมือนของไม่ได้ใช้เลยเนี่ยนะครับนะก็ไม่ได้เช่าเข้ามาว่ากันง่ายนะครับนะ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเลือกมีดที่ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างนะครับนะแทบจะทุกเล่มต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลาทั้งหมดก็คืออยู่ที่ 11 กับ 45 วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งแหละนะ สำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามเยี่ยมชมนะครับนะ เมื่อท่านชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่าดีนะครับน่ามีประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าลืมนะครับนะติดตรงไหนถามเข้ามาตรงนั้นนะ ใกล้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่ายินดีนะครับนะ เขาเรียกว่าขอบคุณทุกท่านนะครับนะ ก็คือทุกคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ